จอแต่โอ่ง จริงรอจะกล่าวที่ร่องกันไม่นอนกู ว่าว่าแล่แก้วต้อย เม็ดกะแควไปรอในหลังกล่าว จอแต่โอ่งเว้นอยู่เบ้ ปล่อยแก้วต้อยก็ไม่ให้กันแน่แล้วก็ว่าไม่ไม่ไม่ตรงพาเอาก็ ก็เราต่อยตายอะไรกันแน่ไม่ขึ้นนักมวยพอนักมวยจีนนู่นแหลนจุนมันก็ให้กันแน่ จอไอ้บวนจอ
ก็ไอ้นักมวยจีนนั่นที่ได้คะแนน
เจอไรตีแกล้งกับไอ้แก้วตีต่อยกับไอ้แก้วให้ได้ขี้ไก่หมินนั่น
ก็อิ่มเจอนั่น
อย่าไปโต้กูปลอกคนจีนบอก
เดี๋ยวบาไปออกในโจ๊ก
เกลียดกูยิ่งตัวตัดปังกับกูบาบา
เดี๋ยวโกรธกรรมการมวยเลยไปยิงตุลาทัศน์แต่มันนี่โต๊กเออ
ไม่โต้กับมันนี่ปังเออ อ๋อแรงยา เต็มปังเม็ดผมโต้กันนะ
เสียงอยู่ปะนั้น ตุลาทัศน์ก็ไหวเล่นั่งไหวเล่ข้าวแล้วไปยิงเสียต่ำเลยก็ไม่รอ
วายลำร้อยวายเปลืองวายแต่โอง มารู้กว้าวแรงวันตีเวียนหนังเล่บ้านแรงวัน จอบนักหน้าใจนั่งเหลืองไรมาแล้วก็แล่ปี จริงแล่ได้จริง หนังเล่ทีวีแล้วก็อินนะไอ้ปอนนางเอกตุกตัวโกงตบแล้วเมียเราก็รำกูจัด โยมนางเอกนู่นน่ะ เก่งแต่ชอบนักหน้าเวลานางเอกตุกตบแล้วก็ร้องวันก่อนกูปลาเราตุกตุกแล้วของลุยไม้มันวัวเลยเต็มเลยนะ อ๋อ นี่เอากูไม่กลัวปะนี่
เปลี่ยนใจอะก็แหล่นั่งเลยเต้นโกรธไรอะ
มาไม้แล่ได้ตั้งวันไอ้พอตาพื้นตัวมันโป้มึงไม่หรอ อ่ะ เตะหนังกว้าวอยู่ ทิมเขืองกากาก็ตุ่มมาล้านแล้วมาเลยนั่งนั้นแหละ หันว่างั้นเหลืองงั้นติดปักถึงวันจบไปเลยว่างกูเลยกันเลยกู
เรื่องอะไรแต่ละ
ไอ้เตะลูกว้าวอยู่กลางคืนนั่นเรื่องอะไรแต่ก็ตรนกุ้งเนี่ยหน้าแต่ตั้งแต่ตรนอย่างนั้นเดียว
ไอ้ไรอะ
จริงนั่ง
หนุ่มเกี่ยวได้กับจอนคุงไหม
เกลียดบ้า กลางคืนมามาจะนอนไหน เราพอจบตะเก็ดเก้าก็ร้องไห้แล้วแหละ พอจบตะเก็ดเก้าแล้วกูนอนว่าได้ทำไรรู้ได้จ้ามั่งมาไหม เราว่าจบตะเก็ดเก้าแล้วได้ตึงตึงว้าวมั่งไหม เมียก็ไม่เก๋เก๋เก๋ เปล่าหรือกูเกลียด หนังกวาวนั่งอยู่นะเราอยากที่ตายแล้วกูเอ้ยก็ไม่ก้าวมา เรา <coughs> ต่ำหอบก็ไม่มาแล้วเดมเบรด มา โอ้พอนั่งจบตีรีบกลึงกว่าได้นอนแล้วตอนนี้ได้นอนแล้วประเด็นได้เจ็ดที่ต่อละ มึงนั่งกว้าวอะไรก็ลงก้าวแม่มึงมา เวลาแม่มึงเอาย่นติ้มมาก็ตึงย่นติ้มมือก็ลงก้าวมา อ่ะบ่าวเลย ยิ่งเนียนกับกู
กูเจอไม่ลาว
เจอไหมล่ะกูยิงลาว ลูกรุ่นอย่างเลยกูร้อยลูกรุ่นกูรับที่มาบาท ตัวตัดมึงเขืองอะไรบัน
เดี๋ยวแปลกแปลกอยู่ปนนั้นไอ้เติ้ลนี่ไม่ได้จ่าเรื่นอยู่พอไรเราพอเมื่อควรจะแล้ว เรียกเสด็จพ่อเรียกผมมานี่มีธุระอะไรรู้จะกระเด็จพ่อ
แล้วใจไม่แรงอ่ะรู้ว่าลูกตาม
แล้วก็ตามพ่อหนู
แล้วกูแรงกลางไม่ได้รู้รู้อะไรรู้แรงเดียวตี
บาดแหลงกลางก็ไม่เป็นเพื่อนนี่ เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อมีธุระอะไรด้วยเจ้าค่ะเสด็จแม่ คือปันเดโลกว่าปอมังอีตุราแต่แหล่งกลางไม่เป็นให้แม่ช่วยแหล่งแตน